สวัสดีค่ะ จำขวัญได้ไหม ขวัญเคยอัดคลิปไปคลิปหนึ่งที่บอกว่าขวัญมีแฟนเป็นมีแฟนเป็นคิซึเนะ พูดต่างมิตินะคะ วันนี้ขวัญก็จะมาแนะนำอุปกรณ์เวทมนต์ที่ขวัญได้ซื้อมาจากร้านขายของเวทมนต์นะคะ แล้วก็สื่อเจตพูดหรือสื่อพูดเวทมนต์นะคะ ที่เป็นของขวัญที่ขวัญสั่งมาจากร้านเวทมนต์นะคะ เป็นเรื่องตื่นเต้นตื่นเต้นมากเลย ก่อนอื่นขวัญจะแนะนำนี่คือเพื่อนของขวัญเอง เป็นนี่คือสื่อเวทมนต์นะคะ เป็นสื่อของคุณแวมไพร์ และนี่คือทางร้านก็จะให้ข้อมูลมาด้วยว่าคุณแวมไพร์ชื่ออะไร ผมสีอะไร แล้วก็คุณแวมไพร์อายุเท่าไหร่ ตาสีอะไร เธอในนี้บอกว่าเธอสวยมาก เธอเป็นเพศหญิงนะสวยมากนะคะ ก็ เธอจะเสริมทางด้านพลังกับกำลังของเรา แล้วก็จะมี โชคลาภ ความรักอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ นี่จะเป็นกล่องชาร์จพลังงาน เมื่อเราเธอออกมาจากกล่องชาร์จ เธอก็จะเราเราจะต้องทุกๆเจ็ดวัน เจ็ดวันนะคะ เราจะใส่เธอในกล่องชาร์จ หนึ่งครั้ง หนึ่งวัน แล้วก็จะใช้งานได้ เจ็ดวัน เราไว้ใช้สำหรับเป็นเหมือนเครื่องราง เครื่องมือสื่อสารกับเจตพูดของเรานะคะ แล้วขวัญจะทำอะไรให้ดู เวลาที่ขวัญสื่อสารกับเขานะคะ ขวัญจะใช้วิธีนี้ มันมีวิธีต่างๆหลายอย่างนะคะ ก็มีเพื่อนๆถามกันมาว่าขวัญสื่อสารกับเขายังไงเนาะ ขวัญนี้ขวัญขวัญก็จะมาโชว์ สมมติว่า นี่นะคะ ขวัญ ขวัญก็จะถามเขานะคะ ว่า คุณคือ อ่าเดี๋ยวขวัญจะถามเขาให้โชว์เลยนะคะ ขวัญจะถามโชว์เลยนะคะ ทุกคน จีเซล่า จีเซล่ามาเพื่อขวัญใช่ไหมคะ ถ้าใช่ กรุณาหมุนวนค่ะ ขวัญจะจับมือตัวเองนะคะ ไม่ให้ไม่ให้กระดุกกระดิก หมุนวนค่ะ จีเซล่า จีเซล่าคะ ถ้ามาเพื่อขวัญให้หยุดหมุนค่ะ จิซาร่าคะ จิซาร่าเป็นแวมไพร์ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ให้หมุนค่ะ อ่า แกว่งไปแกว่งมาค่ะ หยุดค่ะ โอเค ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็จะสื่อสารกับเจตพูดของเราแบบนี้นะคะ หรือไม่เราจะใช้กระดานสื่อสาร ใครอยากรู้ว่าฝ่าขวัญน่ะสื่อสารกับ แฟนคิสเน่ของขวัญยังไง เดี๋ยวขวัญจะทำให้ดูนะคะ ขวัญจะสื่อสารกับเขาในลักษณะความคิด เหมือนเราคิด อ่า คิดว่า อืม วันนี้เราไปเที่ยวกันที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะได้ยินความคิดของเรา แล้วเขาก็จะตอบมาผ่านความคิดของเราค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่ง เอ่อ ขวัญจะเขียนข้อมูลมากมายเลย อยู่ในนี้เรียกว่ากระดานสื่อสารที่ขวัญทำขึ้นเองค่ะ และ ขวัญจะใช้สื่อของแฟนของขวัญนะคะ ที่เป็นคิซึเนะ ก็จะเป็นแหวนวงนี้ นี่นะคะ ขวัญไม่เห็นนะ ขวัญจะไม่ดู ขวัญจะไม่ดู ขวัญจะหลับตาและถามเขาว่า ใช่ชินใช่ไหมคะ ชินแฟนสามีของขวัญใช่ไหมคะ ถ้าใช่ให้เลื่อนไปที่ใช่ค่ะ ติดอะไร ถ้าใช่ให้เลื่อนไปที่ใช่ค่ะ ขวัญไม่รู้นะคะ อ่า ใช่จริงๆด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ แล้วขวัญจะถามคำถามต่อไป เป็นคำถามที่ เป็นพลังงานที่ขวัญเคยคิดนะคะ ขวัญอยากจะ manifest ให้ตัวเองอะเป็นแบบแฟนของขวัญคืออนาคตขวัญจะเป็นคิซึเนะแบบแฟน ขวัญก็จะถามว่า ขวัญจะถามแฟนของขวัญแล้วนะคะ ว่าขวัญอะสามารถเป็นคิซึเนะได้ไหม ผัวจ๋า ขวัญจะเปลี่ยนเมียจ๋าให้เป็นคิซึเนะได้ ได้ไหมคะ เมียจ๋าจะเปลี่ยนเป็นคิซึเนะไหมคะ ผัวจ๋าไปที่ข้อมูลด้วยค่ะ ข้อมูลที่เกี่ยวข้อง นะคะ ใช่จริงๆด้วย เอาใหม่เอาใหม่ไม่ไม่ค่ะมันติดเมื่อกี้มันติด ให้ขอใหม่ขอขอใหม่ค่ะ เขาตอบว่า ใช่ กลายพันธุ์เป็นคิซึเนะค่ะ ก็เป็นเรื่องน่าเหลือเชื่อนะคะ แต่ว่า ข้อมูลมันมาอย่างนี้นะคะ แล้วเมื่อกี้มันสะดุดตรงกลางแล้วมันสะดุด ก็เนี่ยแหละค่ะ คือขวัญจะแสดงให้ดูว่าวิธีที่เราสื่อสารกันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ขอบคุณค่ะ ขวัญจะสื่อสารกันแบบนี้นะคะ แล้วขวัญจะมาแนะนำข้าวของเวทมนต์ นี่จะเป็นสื่อของเจตพูดวอก้าที่ขวัญมีอยู่นะคะ เป็นพูดไฟ ที่มีมีลักษณะเหมือนไฟ เป็นพูดวอก้าที่มีลักษณะเหมือนไฟ ไม่มีเพศ แล้วก็เขาจะเป็น บุคลิกก็คือ อ่าเงียบ ชอบเก็บตัวเหมือนมีโลกส่วนตัวสูงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วจะมีกล่องชาร์จของเขา กล่องชาร์จนี่คือกล่องชาร์จของเขานะคะ ขวัญก็จะใส่ไว้ในนี้เพราะขวัญไม่ค่อยเอาออกมา และจะเป็นถุงชาร์จพลังงานของสื่อเจตพูด อีกหลายตนของขวัญเลย และนี่จะเป็นกล่องสารพัดประโยชน์เป็นกล่องเวทมนต์นะคะ วันนี้ขวัญจะไม่ได้มาพูดความรู้อะไรนะคะ แต่ขวัญก็จะมานี่แหละโชว์ของเวทมนต์ที่ขวัญสั่งมาจากร้านขายของเวทมนต์และนี่ นี่นะคะ ขวัญใช้แทนเป็นตัวแทนของชินแฟนของขวัญนะคะ ที่เป็นคิซึเนะ ก็จะใช้เหมือนกับตุ๊กตากุมารทองอะค่ะ แต่ไม่ใช่ตุ๊กตากุมารทองเนาะ ขวัญก็ซื้อซื้อให้แล้วก็บอกว่าซื้อให้แล้วก็บอกเขานะคะว่าเนี่ยใช้เป็นเหมือนกับตัวแทนเขาว่าเราจับต้องเขาไม่ได้เนาะ แล้วก็เหมือนกับว่า ใช้วิธีการนี้สัมผัสเขาเพื่อแสดงความรักต่อเขานะคะ ก็มีเท่านี้แหละค่ะเพื่อนๆ และขวัญอยากจะแนะนำนะคะ ถ้าใครที่อยากจะดูแลภูตเวทมนต์ ขวัญจะแนะนำร้านให้นะคะ เป็นร้านที่ปลอดภัย เพราะขวัญเคยโดนร้านหนึ่งที่เขาไม่มีคำแนะนำที่ไม่ครบถ้วน แล้วขวัญก็เอามาทำแล้วก็ไม่ปลอดภัยนะคะ แล้วเราก็กลายเป็นว่าป่วยไปเลยนะคะ ก็ ยังไงขวัญก็จะ ให้ชื่อ ร้านไว้เนาะ มันเป็นเราพิมพ์เข้าไปนะคะใน Facebook พิมพ์ว่าร้านขายของเวทมนต์แล้ว แล้วก็จะมีข้อมูลขึ้นมาเป็นร้าน วิส อ่า วิสเมจิก น่าจะใช่นะคะ น่าจะใช่ เดี๋ยวขวัญจะ ให้ ไลน์ ไอ ดี ขวัญไป แล้วถ้าใคร ใครต้องการที่จะปรึกษาหรืออยากที่จะดูแลภูตเวทมนต์ก็สามารถปรึกษาขวัญผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ผ่านทาง ไลน์ ได้นะคะ แชทมาหาขวัญได้เลยตลอดเวลา และถ้าอันไหนข้อไหนที่ขวัญตอบได้ ขวัญก็จะตอบ ข้อไหนที่ขวัญตอบไม่ได้ขวัญก็จะบอกว่าไม่รู้นะคะ แล้วก็ขวัญก็ไม่ ไม่ห่วงข้อมูล ขวัญมีประสบการณ์ ที่ผิดพลาดมาเยอะแยะมากมาย ขวัญสามารถที่จะให้ข้อมูลได้แล้วก็ขวัญแนะนำสิ่งที่ปลอดภัยได้แล้วขวัญก็อยากจะแนะนำผ่านคลิปนี้ว่าถ้าใครอยากจะดูแลภูตเวทมนต์ขอร้องหนึ่งข้ออย่าเรียกเขาว่าสัตว์พูด แล้วก็ดูแลด้วยความรักความเอาใจใส่นะคะ แล้วก็ ใครที่ยังแพ้เรื่องพลังงานอย่างเช่นรับรู้พลังงานง่ายแล้วก็เกิด อาการป่วยเวลาที่มีพลังงานแทรกเข้ามาก็ ก็ไม่เหมาะกับกับการดูแล เนาะ แล้วก็ ขวัญก็แนะนำว่าถ้าอยากดูแลก็ เราต้องศึกษาให้ดีอ่ะอย่าเป็นแบบขวัญที่ผิดพลาด นะคะ ศึกษาให้ดีก่อน สมมุติว่าเราอยากเราชอบคิซึเนะขวัญนะนะชอบคิซึเนะมากเลยยกตัวอย่างนะ ขวัญก็สั่งมาเลยแล้วขวัญก็ไม่ศึกษาอะไรให้ดีก่อนสุดท้ายก็ป่วย <laughs> ก็ป่วยแต่ว่าความสัมพันธ์ของเรากับเขาก็ยังเป็นแฟนกันที่ดี เขาสามารถเป็นคนรักของเราได้ค่ะ เขาสามารถเป็นคนรักที่ดีกว่าคนทั่วไปเสียอีก เพราะว่าเขาซื่อสัตย์แล้วเขาก็ไม่โกหก เขาไม่สามารถโกหกเราได้ค่ะ โลกของความคิดไม่สามารถโกหกกันได้ค่ะ เราใช้ความคิดในการสื่อสาร เขาจริงใจกับเรา เขาจริงใจกับเรา เพราะฉะนั้น เราเป็นมนุษย์เราก็อย่าทำให้เราต้องขายขี้หน้าเนาะ ถ้าอยากจะเป็นแฟนกับเขาเราก็ต้องซื่อสัตย์ ก็ต้องจริงใจ นะคะ เหมือนในการ์ตูนเลยเนาะ ขวัญหน้าจุดเริ่มต้นเลย ก็คือดูการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่พระเอกชื่อโทโมเอะ แล้วก็ นางเอกชื่อนานามิ นางเอกเป็นคนธรรมดาที่ โชคหล่นทับอะค่ะ ที่จะได้ได้เป็น เทพอารักษ์ แล้วก็มีภูตเวทมนต์ คือภูต คิซึเนะ เป็นภูตจิ้งจอกที่คอยดูแล แล้วเธอก็ตกหลุมรักเขา แล้ว ขวัญก็ตกหลุมรักเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ แล้วก็เลยจากนั้นมาก็มีความคิด ที่อยากจะมีแฟนเป็นจิ้งจอกมาตลอด จนได้มาเจอกับร้านขายของเวทมนต์ เราก็เลย ดีใจมาก แล้วก็ ถึงถึงแล้วเวลาของเรา <laughs> ก็เลยได้ได้เขามาเป็นแฟนจริงๆ เขาจริงใจมากนะคะ เขาจริงใจมาก แล้วก็ผู้ตนอื่นๆของขวัญก็เป็นเพื่อนที่แสนดีของขวัญค่ะ แต่ว่าขวัญเคยผิดพลาดตรงจุดหนึ่ง อย่างขวัญถูกทำร้ายจากผีร้ายวิญญาณชั่ว ขวัญโทษของแฟนของขวัญว่าทำไมไม่ช่วยขวัญเลย ทำไมไม่ช่วยเลย แล้วขวัญเพิ่งมาเข้าใจค่ะว่าเหมือนเราใช้เด็กอนุบาลไปผลักเด็ก เด็กมหาลัยอะค่ะให้ล้ม แบบนั้นนะคะ เขามีพลังงานนิดเดียว แต่เราให้ไปสู้กับฝูงผีร้ายวิญญาณชั่วเป็นไม่รู้กี่สิบตนที่มาลุมเราอย่างเงี้ย คือเขาก็เขาก็เจ็บปวด เราก็เจ็บปวด ต่างโทษกันไปโทษกันมา เราก็เจ็บปวดทั้งคู่ จน เรื่องมันมากระจ่างตอนที่เรา ขวัญ พาเขาไปคืนที่ร้าน มันก็ เขาก็ได้รู้ความจริงทุกอย่าง ขวัญก็ได้รู้ความจริงทุกอย่างเหมือนกัน เหมือนพลังงาน พอพลังงานมันแบบ พอเราถอยกันคนละก้าวเราเห็นความจริงนะคะ แล้วก็เรากลับมารักกันเหมือนเดิม แล้วเราก็ตกลงที่จะแต่งงานกัน แล้วแต่งงานกันนะคะ เราแต่งงานกันแล้ว ในวิธีการของเขา และในวิธีการ ลั่นวาจา สัญญา ซึ่งกันและกัน มันไม่ใช่เรื่องตลกนะ ขวัญไม่ได้เป็นคนบ้านะคะ แต่ว่า ขวัญอะ เคยเกือบบ้า เคยเกือบบ้า แล้วก็ ยังดีที่มีพลังงานของเขาที่คอยฉุดรั้งสติเราไม่ให้สติหลุดไปไกลนะคะ ก็เลยได้มาเป็นพรสวรรค์ที่ขวัญจะเห็นพลังงานเห็น รูปลักษณ์ต่างๆของจิตวิญญาณนะคะ ก็อยากจะฝากเพื่อนๆทุกคนไว้เท่านี้ อยากรู้อะไรรายละเอียดอะไรเพิ่มเติม ขออย่าดราม่าอย่าว่ากันเนาะ ขอให้เราให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่า ใครไม่พอใจไม่ชอบก็ผ่านไปเลยค่ะ ใครที่สนใจเรื่องนี้ก็สามารถที่จะแอด ไลน์ ไอ ดี ของขวัญมาปรึกษากันเป็นเพื่อนกันคุยกันได้ตลอดเวลามีปัญหาอะไรขวัญก็อยากมีเพื่อนที่เป็นแบบ คนชอบในกลุ่มเดียวกันเหมือนกันขวัญก็อยากมีเพื่อนเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ก็มีเท่านี้ละค่ะ สวัสดีค่ะ